สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับน้องเหมยลี่เหมือนเดิมเลยนะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดของวันนี้นะคะ เหมยลี่ขอไปสรุปผลประกอบการที่ให้ไว้เมื่อวานก่อนนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้กับเหมยลี่กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ เหมยลี่ให้ไปสองบินนะคะ ก่อนนอนนะคะ ในกลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี นะคะ ก็กินเต็มไปทั้งสองบินเลยนะคะ ทุกคน อ่าสำหรับบิน วี ไอ พี ของเหมยลี่นะส่วนคู่ทางหน้าเฟซนะ คู่นี้เหมยลี่ให้กดสูงแรกนะคะ ในราคา ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง นะ กับสูงเต็มเกมนะคะ ในราคา สองถึง สองจุดห้า นะคะ คู่นี้นะคะ จบเกมครึ่งแรกไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็ กินครึ่งนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ จบเกมที่ ศูนย์ ประตูต่อสองนะคะ ก็เสียครึ่งนะคะ สำหรับคู่ทางหน้าเฟซนะคะ ส่วนคู่ทางหน้า YouTube นะคะ ขออภัยสำหรับคนที่ติดตามกันด้วยนะคะก็ตายไปนะคะ ครึ่งแรกจบเกมไปที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะคะ ส่วนเต็มเกมจบเกมไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ สกอร์สูงไม่มานะคะ สำหรับคู่นี้นะ เรามาดูทีเด็ดของวันนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะ สำหรับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ สาม กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เหมยลี่เอามาฝากในนี่เลยนะคะ โคปา เดล เรย์สเปนนะคะ คู่ระหว่างนี่เลยนะเรอัล โซเซียดาดนะ พบกับเรอัล เบติสนะคะ คู่นี้นะคะ แข่งกันในเวลาตีสองนะคะเวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะคะ เรามาดูข้อมูลสถิติย้อนหลังกันต่อนะคะ คู่นี้นะคะ เจอกันนะคะ นัดล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม นะคะ เดือนธันวาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ เป็นทางฝ่ายเรอัล เบติสนะคะ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์นะคะ ครึ่งแรกนะ มีสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็ อ่าสองทีมนี้นะคะ เจอกันส่วนมากก็จะเป็นสกอร์สูงนะคะมีหนึ่งนัดนะคะ เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะคะ เต็มเกมไม่สูงนะคะ เรามาดู สิบ นัดหลังกันดีกว่านะคะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะ สิบ นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ มีชนะอยู่ที่ ห้า นัดนะคะ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปที่ สาม นัดนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกมีอยู่ที่ เจ็ด นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ สาม นัดนะ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ ก็ สิบ นัดหลังนะคะ มีชนะอยู่ที่ ห้า นะคะ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปที่ สาม นัดนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ก็มีถึง สิบ นัดเต็มเลยนะคะ เต็ม สิบ นัดหลังเลยทีเดียวนะคะ สกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ เราไปดูราคาบอลกันต่อดีกว่านะคะ สำหรับราคาบอลของคู่นี้นะคะ เหมยลี่แนะนำนะคะ ก็กดสูงแรกนะคะ ในราคา หนึ่ง ลูกนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์นะคะ เหมยลี่คิดว่ารอให้บอลแข่งไปสัก ห้า นาที สิบ นาทีนะคะ รอให้ราคา ไหลลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง นะคะ แล้วก็กดย้ำไปอีกทีนึงก็ได้นะคะ สำหรับครึ่งแรกนะคะ ส่วนสูงเต็มเกมนะคะ เหมยลี่แนะนำให้กดในราคา สองถึง สองจุดห้า นะคะ ทุกคน คาดว่าสกอร์สูงน่าจะมานะคะสำหรับคู่นี้นะคะ ก็ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้นะคะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านนะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ เหมยลี่ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะ กับกลุ่ม วี ไอ พี นะคะยูฟ่าแปดแปดนะคะ ก็ในกลุ่มนะคะ มีเซียนหลายท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ๊ดาวพี่เป็ด บางมีน พี่บิ๊กจอร์นะคะป๋าเงียบนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะ คุณอิดนะคะ ให้สเต็ปแตกกันไปเลยจ้าในกลุ่มจุกๆกันไปนะคะ อ่าเซียนแต่ละท่านเมื่อวานนะให้บอลเข้าทุกคนเลยนะคะ บิน วี พี เข้าอย่างเดียวไม่พอ มีสเต็ปแตกกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี แบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่มาได้เลยนะที่ เอ็ม แอล วาย นะคะ underscore แปดแปด นะ แอดแล้วก็ทักมาพูดคุยสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเหมยลี่ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ติดตามน้องเหมยลี่นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะสำหรับวันนี้นะเหมยลี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ